สวัสดีครับผมพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นในระดับ จังหวัดก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติแล้วนะครับ และได้มีแจ้งให้กกต.เป็นผู้แจ้ง ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับแจ้งไปทุกจังหวัด หลังจากไม่มีการเลือกตั้งมาเป็นเวลานาน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลา 2563 ก็กกต.ได้มีหนังสือแจ้งไป กระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็แจ้งผู้ว่า ทุกจังหวัดนะครับ ก็ให้เป็นการ หลังจากนี้ 60 วันก็จะมีการเลือกตั้งโดยให้ทางกกต.กับหน่วยงานท้องถิ่นนะครับได้ประกาศกำหนดเขตการเลือกตั้งให้เป็น ไปตามกรอบของกฎหมายหลังจากที่ได้มีมติ ของคณะมนตรีได้ อนุมัตินะครับ ก็มาดูผลการ เลือกตั้งในครั้งต่อไปจะเป็นยังไงส่วนข้อมูลข่าวสารก็จะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง